ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากระพอยได้เลย สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้นนะครับ UgPhone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเกมก็ยังคงฟาร์มให้เราอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวแบตเสื่อมกลัวเปลืองค่าเน็ตนะครับผม UgPhone จะช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยแค่วันละสิบ บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจที่แนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยแค่หนึ่งเท่าตัวเท่านั้นนะครับแต่สเปคเนี่ยจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบเกือบสามเท่าเลยนะครับตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยจะราคาแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสบายกว่ามากเลยนะครับผมใครสนใจที่จะดาวน์โหลด UgPhone เนี่ยสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
สวัสดีชาว Cabal Infinite Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับ เรามาพูดถึงเกี่ยวกับ Soulstone กัน Soulstone เนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นทั้งหมด เจ็ด เกรดนะครับเกรด หนึ่ง เกรด สอง เกรด สาม เกรด สี่ เกรด ห้า เกรด หก และเกรด เจ็ด นะครับซึ่ง Soulstone แต่ละเกรด drop ต่างกัน อย่างเช่น Soulstone เกรดที่หนึ่งเนี่ยจะออกที่ดัน ดี เอ็กซ์ Easy Normal Hard นะครับ ดี เอ็กซ์ สี่ เนี่ยนะครับมันคือดันธาตุนะครับธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุดิน นะครับที่คุณซื้อได้ใน เอ็น พี ซี นั่นแหละใบละ เก้าแสน นั่นแหละนะครับ Easy Normal Hard ได้แค่ สาม โหมดนี้เท่านั้น ส่วน Soulstone เกรดที่ สอง อันนี้จะสามารถ drop ได้ที่ไลแคนนะครับเอ่อหนึ่งร้อยสิบ การ์ดแดงนะครับ บอลส้มนะครับผม ดันงู Easy ครับ ดันงู Normal แล้วก็ดันงู Hard นะครับ นี่คือสิ่งที่ drop ได้ในเกรดที่สองนะครับ ส่วนเกรดที่สามนะครับ เกรดที่สามเนี่ยจะ drop ที่เข็มทิศ บอลเขียวนะครับ แล้วก็ตัวของห้องสมุดนะครับ ดัน ดี เอ็กซ์ สี่ Awake ก็คือธาตุ Awake นะครับ แล้วก็ ดี เอ็กซ์ Premium ด้วยนะครับ อ่ะ พวกนี้นี่แหละ แต่ว่าเป็นโหมด Premium นะครับ งู Awake ก็ออกนะครับผม แล้วก็ตัวของดันแมลงนะครับ เข็มทิศ Awake นะครับ แล้วก็ตัวของดัน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า หุ่นยนต์นะครับสำหรับเกรดที่ สี่ ออกที่แพนด้าอย่างเดียวนะครับ เกรดที่ห้านะครับผมออกที่ตัวของ บัตรเงินนะครับอาเครอนอารีนานะครับผม แล้วก็เอทออฟเพทอมเนี่ยเป็นเขาหักนะครับ แล้วก็ตัวของบัตรทองนะครับ แล้วก็เทมปัสเนาะอ่าส่วนเกรดที่หกเนี่ยจะออกที่ดันมังกรครับที่ยังไม่เข้านะ เข้าในอนาคตนะครับ ดี เอ็กซ์ Ultimate นะครับทั้งสี่ธาตุนะครับ Garden of Dust หรือดันหนามครับ ตอนนี้ก็ยังไม่เข้าเหมือนกันเนาะอ่า Abandon City ครับหรือขวดเขียวนะครับ ขวดขาวนะครับผม อ่าด็อกเตอร์มาเซลครับด็อกเตอร์มาเซลนี่ก็ยังไม่เข้าเหมือนกันก็ยังอีกสักพักนะครับสำหรับตัวของด็อกเตอร์มาเซลเนาะอ่าโคตรขาวเวกนะครับก็ยังไม่เข้าเหมือนกันเซเลเทียครับดัน drop หูใหม่นะครับอีกไกลเลยอ่ะผมบอกงี้ยังอีกไกลเลย แล้วก็ไฮเดนลาบินนะครับผมไฮเดนลาบินเนี่ยยังอีกไกลเหมือนกันนะครับสำหรับตัวของดันนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือ soul ที่ออกทั้งหมด หก เกรด ส่วนเกรดที่ เจ็ด อยู่ตรงไหนนะครับเกรดที่ เจ็ด เนี่ยคุณจะสามารถหาได้จากตัวของกิจกรรมและ โปรโมชั่นนะครับอันนี้ผมไม่อ่านจากเซิร์ฟนอกมาเขาบอกอย่างนี้และเซิร์ฟไทยเองก็บอกอย่างนี้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นนี่คือวิธีการหา soul ถามว่า soul เนี่ย drop ได้จากทุกตัวเลยไหมไม่ครับ drop จากกล่องนะทุกคน soul เนี่ยมันออกจากกล่องนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่จะออกแค่บอสไทยเท่านั้นนะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจบดันไม่ได้ไม่มีโอกาสได้ soul นะครับประมาณนี้และภาคนี้ค่อนข้างที่จะ drop soul ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงแรกนะครับขายไปก่อนส่วนใครมาดูคลิปนี้ในช่วงหลังๆ และคุณสามารถทำได้ผมเชียร์ทำนะครับทีนี้ Soulstone ทุกเกรดเนี่ยจะมี status เป็นของมันเองนะครับอย่างเช่น Soulstone เกรดที่หนึ่งนะครับจะมี Def Rate Evasion Ignore Evasion อธิบาย Soulstone กันง่ายๆนะครับเวลาคุณ drop Soulstone มานะครับมันจะ drop สิ่งเรียกว่า Secret Soulstone นะครับ Secret ก็คือตัวที่ยังถูกผนึกอยู่นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ double click มันหรือว่ากดเปิดผนึกมันมันจะผูกมัดทันทีนะครับตราบใดก็ตามที่ยังไม่เปิดผนึกมันยังมันจะยังไม่ผูกมัดนะยกเว้น soul เกรดเจ็ดนะครับประมาณนั้นอ่ะซึ่งแอดจะซื้อมาหนึ่งอัน นะครับ soul เนี่ยนะครับตอนที่ซื้อมานะครับคุณจะเห็นว่ามันจะไม่ผูกมัดมันจะยังขายได้นะครับอันนี้เป็น soul เกรดสามเนาะจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ soul เนี่ยนะครับเวลาที่คุณเปิดออกมาแล้วนะครับอ่ะพอคุณกดเปิดปุ๊บมันจะสุ่ม status นะครับซึ่ง status ข้างบนนะครับที่เป็นเอ่อขอเรียกว่า option บนกับ option ล่างแล้วกันนะมันสับมันอ่านยากนะครับ option บนเนี่ยนะครับมันจะเป็น status ที่เพิ่มให้กับของเรา option ล่างจะเป็น status ที่ลด status ของเรา ซึ่งข้างบนเนี่ยจะมีผลต่อ Liberation Effect ส่วนข้างล่างเนี่ยจะไม่มีผลต่อ Liberation Effect Liberation Effect สำคัญยังไงนะครับผมต้องอธิบายควบคู่ไปกับ Liberation Effect นะครับมันอาจจะฟังยากนิดหนึ่ง Liberation Effect ครับ Effect พวกนี้เนี่ยจะเพิ่ม stat ได้เยอะมากเวลาคุณเปิดการใช้งาน ซึ่งเวลาคุณเปิดการใช้งานเนี่ยคุณจะต้องจ่ายสิ่งที่เรียกว่า Soul Stone Powder ด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปอธิบายกันว่า Soul Stone Powder มันคืออะไร Liberation Effect เนี่ยคือผลรวมของการตีบวก Soul Stone ยกตัวอย่าง อันนี้คือ soul ที่ตีไว้แล้วนะครับ คุณจะสังเกตว่า Soul Stone เกรดสามบวกสิบ อ่ะมายังไง Soulstone เก็บสามบวกสิบเนี่ยเมื่อกี้แอดแอดอธิบายไปแล้วใช่ไหมว่า ตัวของแถวบนเนี่ยจะส่งผลต่อ Liberation Effect แถวล่างไม่ส่งผลต่อ Liberation Effect ซึ่งบวกตรงนี้คือเลเวลของ Liberation Effect นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะนับแค่คุณบวกติดเท่านั้น อ่ะ เรามาดูว่ามันคือ สิบ จริงหรือเปล่านะครับ ข้างบนเราข้างบนแอดตีสำเร็จคือ สาม นะครับ ข้างล่างแอดตีสำเร็จคือ เจ็ด นะครับ รวมกันเป็น สิบ อ่า พอใส่ปุ๊บ Liberation Effect จะเพิ่มขึ้นมา สิบ เลเวลนะครับ นี่คือหลักการทำงานของ Soulstone ทีนี้นะครับ Soulstone เนี่ยนะครับจะแบ่งการเพิ่ม status เป็น สอง อย่าง หนึ่ง ก็คือ status ที่อยู่ตรงนี้ แค่คุณใส่ stack เพิ่ม อ่า ประมาณนี้นะครับ แค่คุณใส่ stack เพิ่ม อย่างที่ สอง คือการเปิดใช้งาน Liberation Effect อ่า ถามว่าเปิดใช้งานยังไง เมื่อกี้อธิบายว่าต้องมี Soulstone Powder ถูกไหม Powder เนี่ยนะครับสามารถแลกได้จาก shop เลย คุณกดมาที่ shop ครับ มันจะอยู่ในหน้า normal ซึ่ง Powder เนี่ยนะครับมันมาจากตัวของหินอัปเกรด core ทุกแบบ อ่ะ low เนี่ยสิบอันได้สอง Powder Medium ครับ สิบ อันได้สี่ Powder High ครับ สิบ อันได้หก Powder Highest ครับ สิบ อันได้แปด Powder และ Ultimate สิบ อันได้สิบ Powder ซึ่งตอนนั้นราคาเท่าไหร่คุณไปดูเอานะ อ่าลองไปคำนวณเอาว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับ ทีนี้ Liberation Effect ทำงานยังไง สมมุติว่าคุณอยากจะให้มันทำงานเงื่อนไขแรก หนึ่ง คือคุณจะต้องเปิดเลเวลของ Liberation Effect ให้ได้ก่อนนะครับ ตรงนี้อันแรก Refine บวก สิบ อ่าแอดมีบวก สิบ พอดี หนึ่ง อัน มันจะสามารถเปิดการใช้งานได้ แต่สมมุติว่านะครับ สมมุติว่าเราเอาไปใส่ในช่องของที่มันไม่ถึงนะครับ อ่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู อันนี้นะปึ๊บใส่เข้าไปนะ เหมือนเหมือนเหมือนกันนะ บวก สิบ อันเดิมนะครับ เรามาดู Liberation Effect หน้าที่สอง Refine สิบสอง ครับ เปิดไม่ได้ อ่า ถึงจะเปิดได้แต่เอฟเฟกก็ไม่ทำงานเพราะมันไม่หัก powder คุณเห็นปะแล้วทีนี้จะสลับกลับไปให้ดู อืม เห็นไหมมันจะ refine powder เพราะมันเปิดการใช้งานได้ ทีนี้ถามว่าดูยังไงว่า status เพิ่มอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าคุณขี้เกียจดูตรงนี้นะครับ ให้คุณมากดที่ skill เข้ามาที่หน้าพิเศษครับ เลื่อนลงมาข้างล่าง ถ้า Liberation Effect ของคุณเปิดการใช้งานได้ มันจะอยู่ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมมันบอกเลยว่า Def Rate บวก สี่สิบ ซึ่งถามว่า Trigger Buff ยังไง Trigger Buff ง่ายมากครับทุกคน คุณเปิดมาก่อนนะครับ แล้ว Trigger Buff ง่ายมากคือการออกท่าโจมตีปึ๊บ ขึ้นละ นี่คือ Liberation Effect เพราะฉะนั้นการตีบวกถึงค่อนข้างจะสำคัญ สำหรับตัวของโซ นะครับ ทีนี้ เรามาดูความเป็นจริงในการตีบวกกันสักนิดหนึ่งนะครับ การตีบวก Soulstone เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายหนึ่งเลยนะครับ การจะตีบวกให้ได้ครบทุกอันเนี่ยนะครับ คุณจำเป็นจะต้องใช้ Soulstone Powder ที่เยอะมากๆนะครับ และการตีบวกเนี่ยจะมีโอกาสสำเร็จบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้โอกาสสำเร็จสูงสุดจะอยู่แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และโอกาสสำเร็จต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ซึ่งแน่นอนครับ คุณจะสามารถล่อยังไงก็ได้ให้ไอ้สองอันข้างบนบวกให้มากที่สุด นะครับ มันจะดีที่สุด ซึ่งพอทำครบแล้ว Liberation Effect จะส่งผลทันทีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเปิดนะครับ ทีนี้ ความเป็นจริงล่ะ เราทำได้ประมาณเท่าไหร่ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับ เราทำได้ประมาณ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า สำหรับหน้าหนึ่ง นะครับ ไอ้ข้างบนเนี่ยยากมากนะครับ ที่คุณจะไปถึงมันนะครับ หน้าที่สองก็จะอยู่ประมาณกลางๆ ทุกคน มันจะไม่ค่อยเกินกลางๆกันไปเท่าไหร่ อ่ะ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Liberation Effect เนี่ย อันเนี้ยเราจะสามารถจับถึงกันได้ อ่ะ ทีนี้เรากลับมาตัวของ โซกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ Soulstone แต่ละเกรด มี status แตกต่างกันนะครับ ซึ่งคุณดูหลักการง่ายๆ ถ้า status ข้างบนเป็นอย่างไร ข้างล่างจะติด พี วี อี แบบนั้น นะครับ นี่คือหลักการง่ายๆ ส่วนไอ้ที่ลดเนี่ยก็คือมันลดจากข้างบน อืม มันจะไม่ค่อยมี soul เกรดไหนที่มันแบบลดนอกเหนือไปจากที่ soul ข้างบนมี นะครับ มันมีนะ ไอ้ตัวที่มันลดเหลือจาก ที่ soul ข้างบนมี เพราะฉะนั้นต้องไปดูเอานะครับ ว่าคุณต้องการอะไรนะครับ ซึ่ง แน่นอนนะครับ soul เกรดหนึ่งเนี่ยนะครับ สิ่งที่ดีที่สุดคือ Def Rate อย่างที่เคยพูดไป Def Rate ใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ส่วน Evasion ใช้ได้แค่บางอาชีพ Ignore Accuracy นะครับ ก็ใช้ได้แค่บางอาชีพเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นอกจาก Def Rate แล้วลดอะไรก็ไม่เจ็บ นะครับ ประมาณนี้ soul เกรดสองนะครับ soul เกรดสองเนี่ยนะครับ Attack Rate ครับสำหรับอาชีพที่ขาดแม่นค่อนข้างเยอะ Warrior Wizard ใช้ Attack Rate เยอะมาก ส่วนอันอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Ignore Accu Ignore Eva ไม่ค่อยมีผลมากเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ soul เกรดที่สามครับ soul เกรดที่สามเนี่ยจะเป็นตัวของปฏิเสธเจาะเกราะเลือดประมาณนี้ ส่วนค่าป้องกันเนี่ยก็จะก็จะลดหลั่นตามลงไปเนาะหลักๆ คือการเจาะ นะครับ การเจาะส่งผลดีที่สุด แต่ประเด็นหลักความเป็นจริงแล้วนะครับ soul หนึ่ง สอง และสามไม่ค่อยคัด stat กัน ถามว่าทำไม เมื่อกี้ผม spoil เรื่อง Liberation Effect ไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณคัด stat soul หนึ่ง สอง สาม Liberation Effect มันจะต่ำมาก ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่ดวงดีจริงๆนะครับ คนส่วนใหญ่ก็เลยเอา soul หนึ่ง สอง สาม ไป แบกเลเวลของ Liberation Effect กันนะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันก็โดยรวมแล้วไม่ได้เพิ่มเยอะนะครับสำหรับ หนึ่ง สอง และ สาม ส่วน soul ที่ สี่ เนี่ย อันเนี้ยคือ soul ที่ จะคัด status ทำไม นะครับ Penetration อ่า นี่คือหลักของมันเลย เพราะมันมีเจาะเกราะ นะครับ หลาย ๆ อาชีพยังต้องการเจาะเกราะอยู่ บางอาชีพเจาะเกราะอาจจะไม่ได้สำคัญมากนะครับ อย่างพวกแบบ เอฟ บี ที่คูณเจาะเกราะได้ วิสาที่มีเจาะเกราะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ล้นยังไงก็ต้องเอา ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย soul เกรดที่ สี่ ครับ คือ soul ที่จะเริ่มคัด status อืม ประมาณนั้น ต่อมาครับผม soul เกรดที่ ห้า soul เกรดที่ ห้า เนี่ยยังเป็น soul ที่จะต้องคัด status อยู่ เพราะอะไรครับ มี pene ครับ และ Critical Damage นะครับ นี่คือส่วนที่เพิ่ม damage ของเราได้เยอะ นะครับ อืม เพราะนั้น soul เกรดที่ ห้า ยังต้องคัดอยู่ ถ้าเกิดว่าพวกนี้อ่ะมันบวก ต่อให้บวกไปไม่ต้องเยอะก็ได้ เอาอย่างนี้ สมมุติว่า soul เกรด ห้า คุณได้สักบวกห้า pene อย่างเงี้ย เจาะ สิบสี่ละ นะครับ คุณได้สักบวกห้า Critical Damage อย่างเงี้ยที่หกเปอร์ละนะครับ แค่นี้ ก็น่าใส่แล้วทุกคน อืม ไม่ต้องเอา ห้า ครับ เอา สี่ ยังน่าใส่เลย เกรด หก เนี่ย อันเนี้ยกลับมาเป็นป้องกันอีกแล้ว ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ขาดตัวของพลังป้องกันจริงๆนะครับ ไม่ได้ขาดตัวของ Def Rate ไม่ได้ขาดตัวของเอ่อ ignore pene อันนี้เอาไปแบกได้นะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยนิยม เพราะว่าตัวของเกรด หก เนี่ยมักจะ drop ที่ดันสูงๆพอ drop ที่ดันสูงมันเลยเริ่มมีราคานะครับเขาก็เลยเริ่มที่จะคัด status กัน เพราะว่ามันคัดได้นะสำหรับตัวของเกรด หก นะ มันมีตัวของ ignore pene นะครับ แล้วตัวของ def rate อ่านะครับทั้งสองอย่างนี้ เป็น stat ที่ดีทั้งคู่นะครับ คุณจะเอา ignore pene เนี่ยไปเป็นตัวหลักก็ได้ แล้วติด พี วี อี ตัวของ def rate อย่างเงี้ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ละบวกค่อนข้างจะเพิ่มเยอะนะครับ อย่างเช่นตัวของอ่า พี วี อี def rate เนี่ย ขั้นที่ สี่ นะครับ บวกถึง หนึ่งร้อยสี่ แล้วนะครับ point ที่เราต้องการเนี่ยมันคือ หมื่นสองพัน สำหรับช่วงเริ่มเล่นท้ายเกมนะครับ แค่นั้นก็ลงดันสบายแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้เริ่มไม่ค่า stat เยอะนะครับ จะเอาไปแบกเลเวลมันก็ทำได้ แต่ค่า stat ที่ได้กลับมา มันค่อนข้างจะดูดี เพราะนั้นจะมีการเริ่มคัดกันในเกรด หก เหมือนกันนะครับ ส่วนเกรด เจ็ด ที่เข้ามาใหม่เนี่ย อันนี้แน่นอนครับ ถ้ามี pene กับ Critical Damage ยังไงก็มีการคัดแน่นอนนะครับสำหรับตัวของเกรด เจ็ด เนาะ ประมาณนี้นะครับ Liberation Effect เนี่ยนะครับ มันสามารถ change option ได้หรือก็คือการ re option ได้นะครับ แต่มันไม่ใช่การรีทั้งหน้านะทุกคน มันจะรีแค่ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง อ่ะ ประมาณนี้ คุณนับอย่างนี้ได้เลยครับ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง เห็นไหม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง วิธีการรีเนาะจ่าย Soulstone Powder หนึ่งร้อย กดปั๊บ ทีนี้นะครับ เราจะสามารถเลือก option เก่า หรือเลือก option ใหม่ก็ได้ เรามาดูเกรดกันชัดๆนะครับ เกรดนะครับ เงินเป็นแง่งชี้ขึ้นไปอย่างนี้คือเกรดที่สาม สูงสุดคือเกรดที่สี่ เกรดที่สี่จะเป็นสีทอง เกรดที่สองจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะจะเป็นคล้ายๆกับทองแดงชี้ออกมา และเกรดที่หนึ่งหรือเกรดต่ำสุดเนี่ยนะครับ จะไม่มีอะไรเลย Ignore Resist Critical Damage อันนี้คือเกรดสีทองนะครับ หรือจะดูที่ พี วี อี Penetration ก็ได้นะครับ นี่ก็คือเกรดที่สี่นะครับ ที่จะเป็นเกรดสูงสุดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวของการรี status ใน Liberation Effect อ่ะ ทีนี้นะครับ อย่างสุดท้ายนะครับผมนั่นก็คือการ reset นะครับ เอ่อ reset เนี่ยผมคงจะกดให้ดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าใบ reset มันขายที่หน้าเว็บนะครับ ประเด็นก็คือ reset เนี่ยนะครับ มันจะผมอธิบายง่ายๆแล้วกันคือ reset เนี่ยมันจะ reset จากข้างหลังก่อน อ่ะ มันจะ reset จากข้างหลังก่อน ซึ่ง reset เนี่ยมันจะ reset ได้สูงสุด สาม ครั้ง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าภาคนี้จะเป็น สาม ครั้งหรือเปล่านะครับ เพราะนั้นเราจะไปอ่านพร้อมกันนะครับทุกคนว่า reset เนี่ยมันคิดยังไงนะครับสำหรับตัวของภาคใหม่เนาะอ่าเขาบอกว่าการกู้คืนและฟื้นฟูสถานะที่ล้มเหลวล่าสุดอ่ะสำหรับตัวของเพิ่ม status เรานะ อันนี้นะครับ หรือชำระล้างสถานะที่สำเร็จของค่าติดลบอ่านี่ กดไปไม่ต้องห่วงนะครับ รอบนี้มันลบแค่ตัวของที่แตกกับตัวของที่ติดลบของเรานะครับจำนวน Soulstone reset score เนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตามระดับของ Soulstone นะครับ อันนี้ผมเข้าใจอยู่แล้วเนาะ Soulstone reset score เนี่ยหาได้จากหน้ากิจกรรม dungeon และโปรโมชั่นต่างๆนะครับ dungeon ที่ drop soul reset เนี่ยนะครับ น่าจะเป็น raid boss ที่ออกตัว reset นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดมันคือ raid boss แล้วก็สิ่งที่เขาไม่เขียนมาในนี้ก็คือ reset ได้กี่ครั้งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของเก่าเนี่ยจะ reset ได้ประมาณ สาม ครั้ง แต่ว่ามันไม่เขียนเอาไว้อาจจะ reset ได้จนสุดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์นะ ทุกคนไม่ชัวร์นะ เพราะว่ามันไม่มีตรงไหนเขียนไว้เลย ถ้าจะไม่ผิดภาคเก่ามันจะเขียนเอาไว้นะว่า reset ได้ศูนย์ทับสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนั้น เอาตรงนะครับ soul เนี่ยนะครับเป็นฟังก์ชันที่เพิ่ม status เราเยอะมากๆนะครับ แต่นั่นแหละนะครับ การเพิ่ม status เนี่ยมันจะต้องแลกมากับการจ่ายทรัพยากรที่โหดสุดๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณทำได้เนี่ยเติบโตแบบก้าวกระโดดได้เลย ถ้าเกิดว่าคุณสามารถทำมันได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแอดอะเชียร์ทำทุกคน แต่จะทำเมื่อไหร่ทำตอนไหน อ่าอันนั้นอยู่ที่แล้วแต่ทุกคนตัดสินใจแล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Soulstone นะครับในอนาคตเดี๋ยวมีหน้าสี่มาอีกนะครับแล้วก็จะมีเกรดที่แปดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอน Soulstone มันอัปเดตตอนนั้นเนาะโอเคนะครับก็วันนี้นะผมขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะผมเป็นแรงใจมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยของเราไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าใครจะได้แอปบอทดีๆนะฝาก UgPhone ของเราไปด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน